유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจบ้านแพรวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พาพาคุณลูกค้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ สิบแปด ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ ตัวบ้านนะคะ ตั้งอยู่ในซอย หกทับห้า หน้าบ้านหันทางทิศใต้นะคะ หน้าบ้านหลังนี้นะคะ มีความกว้างถึง หก เมตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาจะพาเข้าไปเยี่ยมชมภายในบ้านกันนะคะ ว่าหลังนี้ตกแต่งต่อเติมอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
네가 좋아하던 와인과
มาดูในส่วนของชั้นล่างกันบ้างนะคะ พื้นชั้นล่างนะคะปูกระเบื้องใหม่ โดยเราเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีครีมนะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูสว่างนะคะ ทาสีภายนอกภายในใหม่นะคะ สีภายในเราเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่งจะทำให้บ้านดูเรียบหรูเลยทีเดียวค่ะ
준비했겠지. 기뻐할 너를 상상
บริเวณโถงชั้นล่างนะคะปูกระเบื้องแกรนิโตแล้วทำให้บ้านดูสว่างดูโปร่งและโล่งนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวที่นี่เอาใจคุณสาวๆเลยทีเดียวนะคะ สาวๆท่านไหนนะคะที่ชอบทำกับข้าวนะคะ ห้องครัวที่นี่ก็คือมีเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยนะคะ มีเตาแก๊สแบบฝังให้ด้วยนะคะ และมีเครื่องดูดควันพร้อมเลยทีเดียวค่ะ
근데 왜 이런 생각을 하면서
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะ ซึ่งจะต่อท่อระบายน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게
ส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ปรับปรุงให้พร้อมอยู่เลยนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กังวลว่าจะเป็นสุขภัณฑ์เดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날에 나는
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของชั้นสองกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ
상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아.
ชั้นบนนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ พื้นชั้นบนนี่เดิมก็เป็นลามิเนตนะคะ แต่เราปูใหม่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ
너와 나의 다른 생각이
ห้องนอนใหญ่นะคะ แถมแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ
갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야
ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ในส่วนของสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
하는데 내 마음 변하지 않았다고.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เยี่ยมชมภายในตัวบ้านกันไปบ้างแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองค่ะ ต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่มองหาบ้านทำเลรถไฟฟ้าคูคตนะคะ เพราะบ้านหลังนี้นะคะ สามารถเดินทางไปยังสถานีรถไฟฟ้าคูคตใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ หรือสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการเดินทางโดยรถส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะทำงานแถบสายใหม่หทัยราษฎร์ ดอนเมืองหลักสี่สะพานใหม่แจ้งวัฒนะนะคะบ้านหลังนี้ก็เดินทางสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเข้ามาจากทูปะเตมีเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หลังนี้นะคะราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนให้ค่ะลูกค้า ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีหลังนี้กู้ได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ สามารถโทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้ขายท่านไหนที่ต้องการจะฝากขายบ้านกับเพจบ้านแพรวนะคะ โทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเพจบ้านแพรวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่หลังต่อไปค่ะ